ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว เรียกว่า skill ของตัวใหม่นะครับ ทัตสึยะ ทัตสึยะ นะครับ เป็นตัวละครใหม่นะครับ ผมอัพเป็นเลเวลห้าแล้วเลเวลหนึ่งนะครับ skill ของเขานะครับก็คือ วิ่งเร็วขึ้นนะครับ วิ่งแบบเร็วขึ้นคูณสองนะครับ ถ้าอัพ เนี่ย cooldown ก็ประมาณ ตอนนี้ผมอัพเลเวลเลเวลเลเวลห้านะครับ ก็ cooldown ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบวินะครับ ส่วนถ้าเป็นระยะเวลานะครับ ก็จะประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ไปคิดกันเอาเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเวลหกเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะ ถือว่าดีนะ แต่ skill มันดูแบบวิ่งแค่วิ่งเร็วนะครับ พออยู่ข้างเจอกล่องใช่ไหมเราก็จะวิ่งไปหาไปหลบกล่อง ได้เร็วขึ้นนะครับ คูณสองเลยนะ ก็โอเค ผมขอเปลี่ยนตัวละครนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้อัพช่องนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวละครแม็กซิมนะครับ นี่นะครับ เป็น skill ของมันนะ เป็น skill ของตัวละครนี้นะ ก็เดี๋ยวเรา แต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ยังมี skill เอ้ยยังมี skin ไม้เบสบอลนะครับ กับ skin airport นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ เป็น airport ตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชม Skyboard ชื่อ airport ชื่อ Skyboard วิธีเอาตัวรอด คือ ต้องกลมกลืนนะ เป็นคำอธิบายด้านล่าง ของ airport นี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ไม้เบสบอลเออ ดู skin อาวุธเลยนะ นี่นะครับ เป็นไม้บอลไม้เบสบอลตัวนี้เลยนะครับ สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ถือนะ ก็โอเค จะประมาณนี้นะครับ มันเป็นเหมือนมีอะไรมา หมุนๆนะ มาเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เป็นลวดหมุน นะ ก็ออกแบบเท่ไปอีกแบบนึงนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เราถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะโดดตรง ตรงนั้นก็ด้วยกันนะครับ นี่นะครับคือ skin airport ลงเก็บเครื่องบินนะครับ พูดผิดนะครับ ขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน มันมีคนโดดลงมาแล้ว โทษทีท่านผู้ชมผมลืมเอา skill นกมาถึงว่าดิ โดดร่มช้าๆโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย จะได้ปืน เอ็ม พี ไฟว์ เฮ้ย เอ เค ว่ะ โอเคก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เออด้านหลัง
Double kill.
นี่นะครับเรา คือรอบแรกมันจะ cooldown เร็วนะครับ พอรอบที่สอง นี่นะครับ มันคือเจอมันคือมันจะ cooldown ช้านะครับ ก็ โอเคเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะ แต่เรายังไม่จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปตามหาไม้เบสบอลอีกนะครับ
Triple kill.
เป็น เป็นของรางวัลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ คือไม้เบสบอล เดี๋ยวผมจะเก็บชิปตามทางก็แล้วกันครับ เพราะว่าผมจะเอาไปเป็นยังไงไปผมจะเล่น เอ็ม สิบสี่ นะ อ้าว เจอพอดีเลย ปืน เอ็ม สี่ กำลังจะ อยากอยากเล่นอยู่พอดีนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนี้ซอง ซอง ซองควงใส่จับได้แล้วนะครับ ผมนึกว่ามันใส่ไม่ได้นะเนี่ย อยู่ไหนวะ
Quadra kill.
หนี โอ้ยได้สโคปมาด้วย ตัวนี้ได้สโคปมาด้วยท่านผู้ชม ไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะหาเหรียญ อุ้ย พันเจ็ด ไม่ต้องหาแล้ว เจอแล้วนะครับ เจอตู้ละ ตู้กดเหรียญนะ อ๋อ แล้วคือมันจะ cooldown แบบนี้เลยท่านผู้ชม ลองดู skill ดีๆนะ คือมันจะ อันนี้คือ cool เสร็จแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ เต็มแล้ว เวลสาม เรียบร้อย เอลสี่ เวลสามแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปหาคนกันต่อนะ เจอคนแล้วนะอีกแล้วนะครับ คราวนี้สองตัวเลย
Unstoppable. Rampage.
ผมงงว่ะ คนจริงแต่มันเดิน
Killing spree.
เนี่ย
Killing spree.
คือคนจริงหมดแต่ทำไมมันเดินแบบเหมือนไอ้นั่นน่ะ อืม ก็เดี๋ยวถ้าแบบเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีแบบ อะไรแบบอย่างเงี้ยแบบคนจริงอะไรคนแบบเล่นเก่งอะเล่นเป็นนะครับอะไรอย่างนี้
Killing spree.
เนี่ย นะแล้วเขาก็กดไลค์นะแต่ทำไมโคดเดอร์เหมือนไอ้นั่นเลยวะท่านผู้ชม งงไหมผมงงนะ ถ้าคนจริงก็คงไม่กดไลค์หรอกเนาะเอ้ยถ้าถ้าบอทมันคงไม่กดไลค์เนาะ อืม วงเล็กแล้วเดี๋ยวเราเข้าวงกันนะ
Killing spree.
เดี๋ยวก่อน ถ้าถ้าผมยังไม่เจอไม้เป็นบอลยังไงเดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเล่น โซน freestyle นะเออ ไปไปดูไม้เบสบอลนะครับในโซน freestyle กัน ถ้ามันหาไม่เจอยังไงมันหาคงคงหาไม่เจอเนาะ วิ่ง
Killing spree.
จริงด้วยไม่เจอนะ จะหมดจนหมดคนละยังไม่เจอนะ ก็โอเคสิบสองคิวนะ damage สองพันสี่เก้าสิบ นะก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนั้นผมก็มีกิจกรรมนะครับอยู่สองกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็นี่เลยนะครับ เติมครบรับไปเลยนะครับ สิบกล่องนะครับ โทเค็นของปืนอัพเวล เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับท่านผู้ชม ร้อยเอ้ยเติมแค่เก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับไปเลยสองกล่องนะครับ เติมสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับรับไปเลยสามกล่องนะครับ ห้ากล่องสุดท้ายคือสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็หมดเป็นพันนะครับก็เติมพันหนึ่ง เฮ้ยไม่ถึงดิ นะครับเติมพันเพชรนะครับถึงจะได้ ก็รับไปเลยเนาะจุกๆนะ กิจกรรมต่อไปนะครับเป็น เป็นนี่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ คลังแสงการันตีนะครับ น้องชิบะ ปอกปอก บอกบอกนะครับ คอลเลคชันสุดกวน แถมน่ารักนะครับ นี่นะครับเป็นท่าเต้นนะครับ คุณจะได้รับแน่นะครับถ้าคุณสุ่มนะครับหมดตู้นะครับ แต่บางคนก็ฟุกนะครับท่านผู้ชม แต่บางท่านก็อาจจะฟุกนะ ก็ไปจับจองกันได้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็น skin ice wall นะครับท่านผู้ชมนะเป็น ice wall ชิบะนะครับ เป็นเหมือนกำแพงน้ำแข็งนะครับแล้วก็มีหมาชิบะนะครับเป็นรูปหมาชิบะสามตัว นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับเราก็มาอยู่กันในโซนแล้วนะ ก็เดี๋ยวหาอาวุธ นี่นะครับอันนี้ก็คือไม้บอลนะครับที่เรา ที่ท่านที่ผมบอกไปตอนแรกนะ ดาเมจเออเดี๋ยวผมจะลองเอาไม้เบสบอลนะครับถ้าแบบมัน เขาเรียกว่าช่วง ดวงมันดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เอาไม้เบสบอลมาตบนะ ตบในโซนนะ ผมต้องเอาให้สุดนะ ตบได้ด้วยวะ damage สองร้อยนะถ้าแบบไม่ใส่หมวก อันนั้นคือใส่หมวกนั่นนะ damage โคตรน้อยเลย หาที่ลงไม่ได้ What the fuck ไม่มองหลังว่ะเพื่อน เพื่อน หัวหนึ่ง โอ้ใช้ปืนอ่ะ ใช้ปืนนะครับ ไม่ไหวเลยวัยรุ่นใช้ปืน อ่ะ ก็น่าจะเท่านี้แหละ มันไม่ถนัด มันไม่เหมือนเคียวนะครับ ถ้าเคียวเราพอได้นะ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ตัดจบเลยนะครับท่านผู้ชม ไปเลย บ๊ายบายนะครับ